เสียงท่องมนต์ไหว้พระประจำวัน แบบที่ 1 มี 6 บทท่องมนต์ 1 บทท่องคาถา และ 2 บทท่องแผ่เมตตา พร้อมบทท่องวิ่งนำเสียงและคำแปล ประกอบด้วย บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า บทกราบพระรัตนตรัย บทไหว้พระรัตนตรัย บทสรรเสริญพระรัตนตรัย บทขอขมาพระรัตนตรัย บทสมาทานศีลห้า บทสัพพมงคลคาถา บทแผ่เมตตาให้ตนเอง บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ เมื่อสำรวมกายและใจพร้อมแล้ว พนมมือแล้วกราบสามครั้ง กราบ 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 บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ บทไหว้พระรัตนตรัย พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ บทสรรเสริญพระรัตนตรัย Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโย ทักขินโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทขอขมาพระรัตนตรัย สัพพังอะปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตัง สัพพังอะปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิ พันเต บทสมาทานศีลห้า ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสัพพมงคลคาถา ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัพเพียปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย อเวราโหนตุ อย่ามีเวรต่อกันและกันเลย อัพเพียปัจชาโหนตุ อย่าพยาบาทเบียดเบียนต่อกันและกันเลย อนีคาโหนตุ อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด จบการท่องมนต์แล้ว กราบสามครั้ง กราบ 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 ถ้าท่านถูกใจคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมด กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สร้างสรรค์คลิปดีๆ สำหรับท่านต่อไป